สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องมื้อนี้ผู้ใดรอแนวทางแอดหนูน้ำสมัยมื้อเช้าอ่อนหนูน้ำสมัยเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้าลงไปเป็นของปลอมพี่น้องมาเบิ่งของแท้ในคลิปนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้าของแท้แน่นอนมาแล้วเนาะแนวทางสิบล่างหนูน้ำสมัยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นบอกว่าให้ด้วยใจว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้ด้วยใจเราค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางหลักร้อยมีอยู่ที่แปดเก้าศูนย์เนาะค่ะสำหรับแนวทางให้ด้วยใจเนาะพี่น้องเนาะ มากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเอสแพนแพนพารวยเป็นเลขตารางกับเลขเด่นใครมาได้บนล่างเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นเด่นอยู่ที่หาเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าสามห้าสามเจ็ด ห้าห้าห้าเจ็ดสามห้าห้าสามห้าเจ็ดสำหรับแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางแอดแพนแพนกะแคปหน้าจอเนาะจ้ะ บ่รู้ว่างวดนี้มื้อนี้เพิ่นสิลงตำเล่าให้เฮาบ่เนาะพี่น้องเนาะ เสียงอะไรเอ่ย ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าขนมไทยว่าสั่นเด่นบนล่างคนโคราชเนาะจ้ะงวดที่แล้วสี่กับห้าเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าศูนย์กับหนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับเด่นบนเด่นบนล่างคนโคราชเนาะจ้ะเนาะเพิ่นมีหลายสูตรเด้อ หลายสูตรเนาะพี่น้องเนาะคนโคราชเนาะค่ะผู้ใดมักสูตรใดก็จังแคปหน้าจอเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนแอดกัปตันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นมีสามสี่ สามแปด สามศูนย์ ห้าสี่ ห้าแปด ห้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าแปดและเก้าศูนย์อันนี้คือแนวทางคู่โต๊ดบนแอดกัปตันเนาะพี่น้องเนาะ มักกะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางเลขคู่โต๊ดบนเนาะค่ะเนาะ คู่โต๊ดบนพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้ะมาแล้วค่ะพี่น้องนี่คือแนวทางหนูน้ำสมัยของแท้แน่นอนพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเข่าสี่เนาะจ้ะงวดนี้ศูนย์สี่หก ศูนย์สี่หกของแท้เด้อพี่น้องหมอเศร้าลงไปขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องค่ะเห็นเพิ่นมานึกว่าอันนี้โตเพิ่นลงเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางหนูน้ำสมัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิบล่างศูนย์สี่หก ตัวใดสีมาพี่น้อง มักตัวใดกระจวดจาดเนาะพี่น้องเนาะ สี่สิยังอีกยุติพี่น้อง บ่ติดดับจักคนเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผู้ใดว่าเด่นย้ายผาว่าดับว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางเลขดับเนาะค่ะเนาะ เอามาเป็นงวดที่แล้วเนี่ยบอกพี่น้องบัดว้า ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างเนาะค่ะเนาะ ดับล่างของอ่าแอดยกพุดเนาะงวดที่แล้วดับหนึ่งออกสี่สี่ว่าสั่นงวดนี้ดับเจ็ดว่าสั่นแอดยกพุดว่าเราว่าดับเจ็ดล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมักเจ็ดกระจวดจาดได้คือเก่าเนาะค่ะ เสียงรถผู้ใดเอ่ยต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างอาจารย์ชาวโรดเนาะค่ะงวดที่แล้วดับหกออกสี่สี่งวดนี้ก็ดับหกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคนก็ให้เด่นหกมาหลายเด้อพี่น้อง ให้เด่นหกมาเยอะมากเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางหกล่างเนาะค่ะ ผู้ลังคนก็ให้เด่นผู้ลังคนก็ให้ดับผู้ใดมักหกก็จวดจาดได้เลยเด้อพี่น้องเพราะว่าเลขดับกองสลากก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขบ่หนามาก อ่าแสดงว่าดับบนเนาะค่ะเนาะ เลขไม่น่ามาร้อยสิบหน่วยว่าสั่นพี่น้องดับสิบ เอองวดที่แล้วดับศูนย์เนาะค่ะเนาะงวดนี้ดับสองค่ะ ไม่มาร้อยสิบหน่วยแนวทางคนโคราชด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะแสดงว่าดับสองข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะคนโคราชเราว่าเนาะจ้ะ ดับสองบนพี่น้องค่ะผู้ใดมักสองก็จวดจาดได้คือเก่าเนาะ เอาต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างคนพันช่างว่าสั่น เพิ่นว่าดับสามล่างว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็จังจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ชนะพลมาแล้วค่ะพี่น้องคะอาจารย์ชนะพลบอกว่าอันนี้มาครบทั้งดับบนดับล่างเนาะค่ะ เอ่องวดที่แล้วดับบนเก้าเอาอยู่เนาะพี่น้องออกสี่สี่หกงวดนี้ดับหกบนงวดที่แล้วดับสองล่างงวดนี้ก็ดับสองล่างเหมือนกันนะคะดับสองล่างเด้อพี่น้องคะผู้ใดมักสองกะพิจารณาดูดีๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางอ่าดับอาจารย์ชนะพลดับสายแข็งเนาะค่ะดับบนหกดับล่างสองเนาะค่ะเนาะ เอาว่าไปตามสูตรสำหรับแนวทางเลขดับอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บนหกล่างสองต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรสิบบนว่าสั่นสิบบนงวดที่แล้วชนอยู่ที่สี่ว่าสั่นงวดนี้หกสูตรชนอยู่ที่หกศูนย์สองขังทึ่งถ้าติดดับอาจารย์ชนะพลหกเนาะค่ะเนาะเหลืออยู่ศูนย์กับสองพี่น้องค่ะข้างทึงเหลืออยู่ศูนย์กับสองสองติดดับคนโคราชเหลือศูนย์ตัวเดียวฟันแขนแขนพี่น้องศูนย์อะไรดีวะสันพี่น้องคะแต่แยกให้กับมักศูนย์เนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เนาะ ที่เป็นศูนย์อีหยังล่ะอย่าบอกเด้อว่าศูนย์ ศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสิบล่างว่าสั้นเอ่อเพิ่นให้มากงวดที่แล้วสิบล่างเขาอยู่ที่สี่เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้สองสี่หกแปดศูนย์ สองสี่หกแปดศูนย์ สองติดดับอาจารย์ชนพลว่าสั้นแปดติดดับยายไพ่ว่าสั้นเหลืออยู่อ่าสี่หกศูนย์เนาะค่ะ เอาลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะถ้าสี่หกศูนย์ก็จะเป็นชนกันกับแนวทางของน้ำสมายเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องเนาะ ศูนย์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลเด่นมาได้บนล่างเนาะค่ะมาได้ทุกหลักบนล่างเนาะจ้ะงวดที่แล้วเด่นสี่ สี่มาทั้งเทิงและทั้งล่างเลยเนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งว่าสั่น หรือว่าเลขสิมาหนึ่งศูนย์พี่น้อง แม่นบ่ เพราะว่าศูนย์กับหนึ่งมันดังแง่งอีหลีบ่แน่อาจจะมาคู่กันเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขนมไทยว่าสั่นแนวทางของ เอส เค อี เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่หนึ่งกับสามเนาะค่ะเนาะหนึ่งกับสาม บางย่อมแดงแดนลางหนึ่งกับสามว่าสั่นพี่น้อง หนึ่งกับสาม ระหว่างหนึ่งกับสามก็ติดดับหลายอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะเอ้ามักตัวใดกระจวดจาดเพราะว่าบ่มีเลขดับในกองสลากดอกเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางไข่นุ่ยว่าสั่นพี่น้องคะเด่นบนว่าสั่นโอ้สูตรงวดใดเนาะนี่เนาะ งวดเอ่อถืองวดได้พี่น้อง เนาะแต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นเฮ็ดมาบ่บ่อันนี้ซื่อๆเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วหกเจ็ดแปดงวดนี้ก็หกเจ็ดแปดคือเก่าค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพัดเนาะค่ะเด่นล่างสี่ห้า ห้าหกและห้าห้ามักตัวใดกะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นใดค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของแอดพัดเนาะพี่น้องเนาะ มากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเณรแก้วเนาะเณรแก้วบอกว่าเด่นศูนย์กับหนึ่งมาแน่นอนว่าสั่นศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดบนรางศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะเลขเด่นเพิ่นสามตัวแคปหน้าจออันนี้คือแนวทางของเณรแก้วเนาะพี่น้องเนาะ มักกะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของตู่นักคำนวณว่าสั่นเด่นสองเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดกระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะโดนโดนจะมาเทื่อนึงเนาะตู่นักคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมิสเตอร์บีไม่ใช่บอลเนาะค่ะมิสเตอร์บีพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าอ่าเด่นบนศูนย์ว่าสั่นพี่น้องตัวเดียวแขนๆมากระจวดจาดเนาะค่ะเนาะ
แม่
<laughs> ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแกตแอดดวงดีมีโชควาสันเพิ่นไห้มาเนาะจ้ะสามตัวมีอยู่ที่ เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์หก เก้าสี่สอง ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์สี่สอง สองตัวมีอยู่ที่ ศูนย์สอง ศูนย์หก สี่สองวาสันพิจารณาได้เนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขหูสุขคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า